สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับ อาจารย์หน่องมีเรื่องมาเล่า ด้วยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า ลงมือทำไม่มีแผนงานยุ่ง มีแผนงานไม่ลงมือทำแย่ ผู้ฟังทุกท่านครับ ในโลกยุคปัจจุบัน มีความหลากหลายเกิดขึ้น ตามความเจริญของบ้านเมือง และก็การเพิ่มขึ้นของประชากรของผู้คนนะฮะในท้องถิ่นต่างๆและท่ามกลางของความเจริญนั้นก็จะปรากฏคนประเภทที่ สักแต่ว่าลงมือทำโดยปราศจากแผน สิ่งที่ตามมานั่นก็คือปัญหาต้องมาตามแก้ไข ความยุ่งเหยิงอันตรายความผิดพลาด และในขณะเดียวกันครับก็จะมีกลุ่มคนอีกประเภทหนึ่งที่อุดมไปด้วยแผนงานเต็มไปหมดแต่กลับไม่ลงมือทำอะไร จึงทำให้เกิดการสูญเปล่าสูญเสียเสียเวลาเปลืองทรัพยากรเปลืองงบประมาณ ดังนั้นทุกท่านครับ หากเรากลับกัน เราลงมือทำโดยมีแผนงาน ย่อมเกิดความเจริญ ทุกครั้งที่มีแผนงานเรามีแผนการที่จะลงมือทำส่งมอบบอกต่อ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะก่อให้เกิดการเจริญเติบโตขึ้นในชุมชนในสังคมนั้นๆดังนั้นครับการมีแผนงานการมีแผนการการมีเป้าหมายการกำหนดยุทธศาสตร์ในการลงมือทำในการมีเทคนิคมีศิลปะมีทักษะมีกลุ่มบุคคลที่มี mindset แนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำที่ดีนั้นย่อมทำให้แผนงานหรือเป้าหมายขององค์กรนั้นๆบรรลุผล คำว่ายุ่งและแย่จะหมดไปจะเปลี่ยนและกลายเป็นยอดเยี่ยมในที่สุดฉะนั้นครับมนุษย์ควรจะมีสี่ยอก็คือยอดเยี่ยมเยือกเย็นยืดหยุ่นยกย่องทำให้ชีวิตของเรานั้นรุ่งเรืองได้อย่างสบายๆนะครับเรามาลงมือทำโดยมีแผนงานกำหนดกำกับกันเถอะครับแล้วทุกครั้งที่มีแผนงานเกิดขึ้นวางแผนลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอกันเพียงเท่านี้ก็เกิดความเจริญเติบโตขึ้นในทุกผืนแผ่นดินแล้วครับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ